สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีของดีมานำเสนอ เชื่อว่าที่บ้านเพื่อนๆก็คงจะมีมั่งแหละนะ คนละต้นสองต้น เห็นว่าเขาปลดล็อกแล้ว เราก็ใช้เป็นยานะคะ ใช้ให้รู้จักวิธีการใช้ ใช้อย่างไร ให้เกิดประโยชน์กับร่างกายเรา แต่ ผลวิจัยของ นักวิชาการ เขาก็โอเคอยู่นะ ถ้าเรารู้จักใช้เป็นนะเนาะ ทุกคนคงรู้จักกันนะคะ ว่าคืออะไร นี่ แอบต้มใส่ตู้เย็นเอาไว้ เนี่ย สมุนไพรพื้นบ้าน เขาคือสมุนไพรนะคะ โอเค เพื่อนๆ ลองไปทำ กินกันบ้าง เพราะว่า มันดีกว่ายาปฏิชีวนะนะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปเรากดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พี่รัก แฟมิลี่ ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ